إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิต เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิต
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับมาพบกันในยามเช้านะฮะกับอัลกุรอานทางนำชีวิต การเรียนรู้เพื่อที่จะให้อัลกุรอานนั้นเป็นธรรมนูญชีวิตของเราเป็นสิ่งที่เราจะเดินตามเส้นตรงของอัลกุรอานพี่น้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ให้บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเดินตามเส้นตรงที่ท่านได้รับวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเวลาที่เราบอกว่าให้เราเดินตามซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคำว่าซุนนะห์ในตรงนี้เนี่ยหมายถึงการเดินตามอัลกุรอานแล้วก็หะดีษเพราะว่าซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในคำนิยามของ ทางด้านหลักการศรัทธาของเราเนี่ยหมายถึงการเดินตามแนวทางอัลกุรอานแล้วก็หะดีษเพราะฉะนั้นพี่น้องฮะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขีดเส้นตรงให้กับบรรดาซอฮาบะห์แล้วท่านนบีก็ได้บอกว่า ท่านนบีได้อ่านอายะห์อัลกุรอานบอกว่าอันนะฮาดาซิรอตีมุสตะกีมันฟัตตะบิอูแท้จริงสิ่งนี้เนี่ยเส้นทางนี้เนี่ยคือเส้นทางของฉันมุสตะกีมันที่เป็นเส้นทางที่เที่ยงตรงฟัตตะบิอูจงเดินตามเส้นทางนี้วะลาตัตตะบิอุซุบุลฟะตะฟัรรกบิกุมอันซะบีลิอย่าเดินตามเส้นทางที่ มันเป็นซุบุลเป็นแนวทางที่อะไรฮะหลายๆแนวทาง ซึ่งท่านนบีในหะดีษบทนี้เนี่ยท่านนบีได้ขีดเส้นเอาไว้แล้วท่านนบีก็ได้ขีดเส้นตรงเป็นเส้นแนวทางท่านนบีแล้วท่านนบีก็ขีดเส้นออกไปซ้ายไปขวาหลายเส้นมากมายแล้วท่านนบีก็ได้บอกว่าฮาซิฮิซุบุล เส้นต่างๆที่ท่านนบีได้ขีดไปซ้ายไปขวาว่าเส้นที่ออกนอกแนวทางนอกแนวซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นคือเส้นที่เดินออกไปซ้ายไปขวาและท่านนบีได้บอกว่าอะลาเราะซิกุลลิซิรอตินชัยฏอนยะดอูอิลัย บนหัวของหรือว่า บนหัวของเส้นทางทุกเส้นนี้เนี่ยมีชัยฏอนที่เป็นแกนนำพาเราไปและในอายะนี้เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะบอกกับเราในเรื่องของการที่เรื่องของผู้คนที่ เดินตามเส้นทางของชัยฏอนเนี่ยว่าการเดินทางเส้นทางชัยฏอนนั้นเป็นการเดินทางที่มันจะพาเราเดิน เป๋ไปอย่างยิ่งใหญ่มาก หมายความว่าการเดินตามเส้นทางแนวทางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากแล้วการที่เราเดินออกไปถึงแม้จะนิดเดียวก็ตาม เดินออกจากซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงแม้จะนิดเดียวก็ตามแต่ ชัยฏอนมันจะดึงเราออกไปให้เราไปออกจากให้เราหันออกจากเส้นทางที่ถูกต้องจนกระทั่งว่าเรากลายเป็นคนที่อะไรครับพี่น้องกลายเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสุนนะห์ของท่านนบีไม่ค่อยชอบแนวทางที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นกลับมาอยู่ในอัลกุรอานกลับมาอยู่ในแนวทางที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเราไว้ อัลเลาะห์ตะอาลาได้ตรัสไว้ในอายะห์ของเราในวันนี้นะพี่น้องอายะห์ที่26พระองค์ทรงตรัสว่ายูริดุลลอฮุลิยุบัยยินะละกุมวะยะฮดียะกุมซุนะนัลลซีนะมินกับลิกุม วะยะตูบะอะลัยกุมวัลลอฮุอะลีมุนฮะกีม อัลเลาะห์ตะอาลาทรงตรัสว่ายูริดุลลอฮุลิยุบัยยินะละกุมอัลเลาะห์ตะอาลานั้นมีความต้องการที่จะอธิบายให้กับพวกเจ้าหมายถึงว่าพระองค์ทรงมีความต้องการที่จะให้ความชัดเจนความชัดแจ้งกับพวกเจ้า คำว่าอิรอดะห์ตรงนี้พี่น้องอิรอดะห์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือความประสงค์ของอัลเลาะห์ตะอาลานั้นมีอยู่2ประเภทหนึ่งคืออิรอดะห์เกานียะห์สองอิรอดะห์ชะรอียะห์อิรอดะห์เกานียะห์คือสิ่งที่เกี่ยวกับความประสงค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรงกำหนดมา สิ่งที่พระองค์ทรงต้องการให้มันได้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่อะไรฮะดูว่าจะดีสำหรับเราหรือว่าเรามองดูว่าอาจจะเป็นสิ่งที่มันไม่ดีสำหรับเราอิรอดะห์อีกประการนึงคืออิรอดะห์ชะรอียะห์ก็คือความประสงค์ของอัลเลาะห์ตะอาลาในการวางชะรีอะห์ของพระองค์ในการวางบทบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งนี้เนี่ยอิรอดะห์ชะรอียะห์เนี่ยคือความประสงค์ของอัลเลาะห์ในเรื่องของชะรีอะห์คือกุรอานคือหะดีษก็คือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงรักเท่านั้นเพราะฉะนั้นคำว่าอิรอดะห์คำว่าความต้องการของอัลเลาะห์ตะอาลาถ้าหากว่าเราบอกว่าความต้องการของพระองค์ความประสงค์ของพระองค์นะคำว่าอิรอดะห์ที่หมายถึงความประสงค์ของอัลเลาะห์ตะอาลานั้นคืออิรอดะห์เกานียะห์ความประสงค์พระองค์แต่ถ้าหากว่าอิรอดะห์ชะรอียะห์จะเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงรักเท่านั้นหมายความว่าเราสามารถเอาคำว่าอัลเลาะห์ตะอาลาทรงรักสิ่งนี้พระองค์มีความประสงค์สิ่งนี้คือพระองค์ทรงรักสิ่งนี้ บทบัญญัติของพระองค์จึงเป็น อิรอดะห์ชะรอียะห์คือความประสงค์ในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงรัก เพราะฉะนั้นในอัลกุรอานในหะดีษทุกสิ่งที่มาในอัลกุรอานและทุกสิ่งที่มาในหะดีษนั้นคือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงรักทั้งหมดเพราะฉะนั้นพี่น้องฮะ สิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงรักและพระองค์ก็ทรงกำหนดมาให้กับเราและพระองค์ต้องการให้สิ่งนี้เนี่ยเป็นบทบัญญัติของเราหน้าที่ของเราคืออะไรฮะคือการน้อมรับในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงวางบทบัญญัติมาถึงแม้ว่าในบางกฎเกณฑ์ในบางเรื่องจะ ไม่สนองความต้องการของเรานะเดี๋ยวพระองค์จะทรงตำหนิบรรดาคนที่อะไรฮะบรรดาผู้ที่เดินตามชะฮวะห์เดินตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของเขายูริดุลลอฮุลิยุบัยยินะละกุมอัลเลาะห์ตะอาลามีความต้องการอัลเลาะห์ตะอาลามีความรักที่จะอธิบายให้กับพวกเจ้าอันนี้เป็นหนึ่งในเนียมะห์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้กับเราคืออะไรครับพี่น้องคือพระองค์ทรงอธิบายให้กับเราถึงหลักการเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นหลักฐานบรรดาอุลามะได้บอกว่าเป็นหลักฐานบ่งบอกให้เรารู้ว่า ในหลักการอิสลามนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาทรงอธิบายไว้ให้กับพวกเราหมดแล้ว เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเป็นหลักการที่เราอาจจะไม่เข้าใจ แต่ในหลักการอิสลามเนี่ยต้องมีไม่คนใดก็คนหนึ่งที่มีความเข้าใจในหลักการอิสลาม ไม่ใครก็คนใดคนหนึ่งบางครั้งในหลักการเรื่องหนึ่งเนี่ยพี่น้องเราอาจจะไม่เข้าใจเราอาจจะเรียนรู้แล้วเราไม่เข้าใจอาจจะหลายๆปัจจัยหนึ่งก็คือความรู้เราน้อยสองก็คือความเข้าใจของเรานะความรู้เราน้อยเนี่ยก็คืออะไรพี่น้องคือเราต้องอาศัยการฝึกฝนหรือว่าการเรียนรู้เพิ่มเติมหรือว่าการฟังจากบรรดาคณาจารย์ที่เขาได้เรียนรู้ในเรื่องที่เราไม่รู้ ประการที่สองอาจจะเป็นเพราะว่าความเข้าใจของเรานั้นเราไม่สามารถที่จะเข้าใจได้หรือเราไปไม่ถึงในความเข้าใจตรงนั้นเนี่ยตรงนี้ก็กลับมาหาความเพียรพยายามของเราในการพยายามทำความเข้าใจในการเรื่องบางเรื่องเนี่ยพี่น้องในเรื่องราวของศาสนาเนี่ยมีสิ่งเป็นสิ่งที่ต้องการการทำความเข้าใจอย่างละเอียดบางครั้งเราพยายามที่จะเข้าใจภายในนาที2นาทีภายในการเรียนเพียงครั้งเดียวหรือว่า2ครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเข้าใจได้เพราะฉะนั้นต้องการการอะไรฮะความภาคเพียรความอุตสาหะดังที่บรรดาอุลามะได้บอกว่าไลซะฟิดดีนิชัยอุนซะฮในเรื่องของศาสนาเนี่ยไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องที่มันง่าย เพราะอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าอินนาซะนุลกีอะลัยกะกอลันซะกีลาแท้จริงเราได้อะไรฮะเราได้วางบทบัญญัติที่เป็นคำพูดที่หนักหน่วงให้กับเจ้า อัลเลาะห์ตะอาลาบอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะหมายความว่าท่านนบีเนี่ยต้องรอ รับสิ่งที่เป็นบทบัญญัติที่หนักหน่วงหมายความว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้ที่นำหลักการจากอัลเลาะห์ตะอาลาที่เป็นหลักการที่มีความจริงจังพี่น้องครับบางครั้งท่านนบีรับวะฮีเนี่ยซอฮาบะห์จะรายงานว่าท่านนบีเหงื่อแตกตอนที่วะฮีจะลงมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบางครั้งท่านนบีได้นิ่งอยู่นานซอฮาบะห์รู้เลยว่าท่านนบีนิ่ง กำลังมีวะฮีลงมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นตอนที่วะฮีลงเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่ง่ายดายสำหรับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่เป็นสิ่งที่ท่านนบีต้องนำมาอะไรฮะนำมาใช้ในการบอกกับบรรดาซอฮาบะห์นำมาใช้ในการที่จะสอนบรรดาซอฮาบะห์และก็สอนบรรดาประชาชาติท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยูรีดุลลอฮุลิยุบัยยินะละกุมอัลลอฮฺตะอาลานั้นได้มีความรักชอบประสงค์ที่จะให้ มีการอธิบายให้กับพวกเจ้าหมายความว่าให้ความชัดแจ้งกับพวกเจ้าเรื่องศาสนาทุกเรื่องจึงมีความชัดเจนถ้าหากว่าเรื่องใดที่เราไม่รู้เรื่องหมายความว่าความไม่รู้เรื่องอยู่ที่เราแต่ความชัดเจนในเรื่องราวของศาสนาเนี่ยจะมีบรรดาอุลามะไม่คนใดก็คนหนึ่งที่เขาจะมีความรู้ในเรื่องของหลักเกณฑ์หลักการศาสนาได้ วะยะฮนียะกุมซุนะนัลลซีนะมินกับลิกุมและพระองค์จะเป็นผู้ที่ ให้ทางนำกับพวกเจ้าซึ่ง เป็นอะไรฮะเป็นแนวทางที่ เป็นแนวทางของบรรดาผู้ที่มาก่อนหน้าพวกเจ้า เพราะในกฎเกณฑ์ในหลักการอิสลามบางอย่างเนี่ยเป็นหลักการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาแล้วเป็นกฎเกณฑ์เป็นบทบัญญัติที่มาจากนบีรุ่นก่อนด้วยเป็นบทบัญญัติที่บรรดานบีรุ่นก่อนก็ปฏิบัติเหมือนกัน เช่น ในอายะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูนโอ้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วทั้งหลายได้มีบทบัญญัติ เรื่องการถือศีลอดเนี่ย มาให้กับพวกเจ้าเหมือนกับที่มีบทบัญญัติการถือศีลอดมาให้กับกลุ่มชนก่อนหน้าเจ้าแล้ว หมายว่าบทบัญญัติที่เราได้ปฏิบัติ ในบางเรื่องเนี่ยเป็นบทบัญญัติที่บรรดาชนก่อนหน้าของเราเนี่ยชนก่อนหน้าเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชนของนบีต่างๆนบีมูซานบีอีซานบีอิบราฮิมนบีดาวุดนบีต่างๆได้รับบทบัญญัติมาเหมือนกัน ส่วนรูปแบบวิธีการจะเป็นแบบไรวัลลอฮุตะอาลาอาลัมการถือศีลอดของชนรุ่นก่อนอาจจะไม่เหมือนกับการถือศีลอดของเราหมายถึงเรื่องของระยะเวลา เรื่องของการถือศีลอดเรื่องของการเริ่มต้นเรื่องของการหมดเวลาอาจจะไม่ได้เหมือนกับเราวัลลอฮุตะอาลาอาลัมแต่อัลลอฮุตะอาลาได้บอกในอายะนี้ว่าวะยะฮดียะกุมซุนะนัลลซีนะมินกับลิกุมพระองค์ทรงชี้ทางนำคำว่าฮิดายะห์ คำว่าชี้ทางนำพระองค์ทรงให้ทางนำกับพวกเจ้าคำว่าชี้ทางนำตรงนี้เนี่ยมีอยู่ สองประการด้วยกันมีสองประเภทด้วยกันคือหนึ่งฮิดายะห์เตาฟิกสองฮิดายะห์อิรชาด ฮิดายะห์เตาฟิกก็คือหมายถึงความสำเร็จก็คือการที่อัลลอฮฺตะอาลาจะให้ความสำเร็จกับใครนั้น เป็นหน้าที่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวคือพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นเป็นผู้ที่จะให้ฮิดายะห์เตาฟิกได้ เราไม่มีสิทธิ์คือการให้ทางนำให้ความสำเร็จนั้นเป็นหน้าที่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนฮิดายะห์อีกประการหนึ่งเป็นหน้าที่ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็หน้าที่ของพวกเราทุกคนก็คือฮิดายะห์อิรชาด การให้ทางนำการชี้แนะ เพราะฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีหน้าที่ในการชี้แนะให้กับประชาชาติของท่านแต่ท่านไม่ได้มีอำนาจในการให้ความสำเร็จกับใครบางครั้งท่านนบีได้ทำการชี้แนะคนหนึ่งคนใดเนี่ยคนคนนั้นก็ไม่ได้ทำการศรัทธาบางครั้งท่านนบีให้การชี้แนะคนหนึ่งคนใดเนี่ยคนนั้นก็ทำการศรัทธากับท่านนบีอย่างง่ายดายดังในตอนเหตุการณ์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการกำลังจะทำการดะอวะห์ อบูตอเลบซึ่งท่านนบีเนี่ยได้พยายามบอกกับลุงให้กล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ตั้งแต่ตอนต้นที่ท่านนบีทำการประกาศศาสนา จนกระทั่งเวลาผ่านไป10 ปี ลุงได้นอนล้มป่วยอยู่ข้างบนอยู่บนเตียงใกล้จะเสียชีวิตแล้วท่านนบีก็ได้ไปหาลุงของท่านไปหาอบูตอเลบแล้วก็บอกอบูตอเลบว่ากุลยาอัมลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุฮาจุละกะบิฮาอินดัลลอฮิอัซซะวะญัลท่านนบีบอกกับลุงว่าโอ้ลุงจงกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์สิ ฉันจะได้เอาคำนี้เนี่ยเวลาท่านกล่าวคำนี้แล้วเนี่ยฉันจะได้เอาไปเป็นคำที่อะไรฮะไปบอกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ไปอ้างกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ว่าท่านกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แล้ว แต่ว่าศัตรูของอิสลาม ที่กำลัง อะไรฮะกำลังพยายามที่ไม่ให้อบูตอเลบกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มันไม่ได้บอกกับอบูตอเลบว่าอย่ากล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่ได้บอกกับอบูตอเลบว่าอย่าไปเชื่อหลานของเจ้าแต่มันบอกกับอบูตอเลบว่าอะตัตรุกมิลละติอับดุลมุตตอเลบถามว่าท่านจะทิ้งศาสนาของอับดุลมุตตอเลบเหรอท่านจะทิ้งศาสนาของพ่อของตัวเองเหรอพี่น้องดูศัตรูของอิสลามนะบางครั้งคำพูดที่มาจากศัตรูของอิสลามเนี่ยเขาไม่ได้บอกกับเราว่าให้ทิ้งสุนนะห์ท่านนบี เวลาที่เราบอกว่าให้มีการปฏิบัติตามแนวทางท่านนบีปฏิบัติตามแนวทางของอิสลามปฏิบัติตามกุรอานตามหะดีษศัตรูของอิสลามคนที่ไม่ชอบสุนนะห์คนที่ไม่ชอบสุนนะห์ท่านนบีเนี่ยเขาจะไม่บอกกับเราหรอกว่าอย่าเดินตามสุนนะห์ อย่าไปเอากุรอานอย่าไปเอาหะดีษแต่เขาจะบอกกับเราว่าจะทิ้งศาสนาของปู่ย่าตายายเหรอ จะทิ้งรูปแบบที่ปู่ย่าตายายทำกันมาเหรอ ถ้าไม่งั้นเนี่ยปู่ย่าตายายของเราก็ลงนรกกันหมดแล้วเหรอ ที่สิ่งที่ปู่ย่าตายายเราทำกันมาเนี่ยเราจะมาทิ้งกันเหรอพี่น้องนี่คือคำพูดที่เหมือนกับที่ศัตรูของอิสลามเนี่ยได้กล่าวกับอบูตอเลบในตอนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพยายามที่จะให้อบูตอเลบกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แต่ศัตรูของอิสลามเนี่ยไม่ได้บอกว่าอย่าทิ้งศาสนาของ ไม่ได้บอกกับอบูตอเลบว่าอย่าไปเชื่อหลานของเจ้า อย่าไปเชื่อกุรอานอย่าไปเชื่อหะดีษอย่าไปเชื่อท่านนบีแต่มันบอกว่าท่านจะทิ้งศาสนาของพ่อตัวเองเหรอ ท่านจะทิ้งศาสนาของอับดุลมุตตอเลบเหรอเพราะฉะนั้นในวันนี้นะพี่น้องบางครั้งเวลาที่เราได้รับคำพูดที่มาจากศัตรูของอิสลาม เราพยายามที่จะตระหนักให้มากว่าชัยฏอนเนี่ยมันได้ทำการวางแผนและชัยฏอนเนี่ยได้ต้องการให้เราออกห่างจากแนวทางที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นคำพูดที่มาจากผู้คนเนี่ยบางครั้งเนี่ยเป็นสิ่งที่มาจากชัยฏอนหรือว่าเป็นสิ่งที่มาจากชัยฏอนซึ่งชัยฏอนเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่ามินันจินนะติวันนัสเป็นชัยฏอนที่มาจากทั้งยินแล้วก็มาจากมนุษย์บางครั้งมนุษย์ก็เป็นชัยฏอน ที่เอาคำพูดที่ต้องการที่จะให้เราหลงทางเนี่ยมาพูดกับเราแล้วก็บอกกับเราว่าคุณจะทิ้งศาสนาปู่คุณจะทิ้งสิ่งที่ปู่ย่าตายายทำกันมาแล้วซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราได้ยินกันมาอยู่ตลอดไม่มีใครบอกกับเราหรอกนะว่าอย่าไปเชื่อซุนนะห์อย่าไปทำตามซุนนะห์อย่าไปทำตามหลักการที่มาจากกุรอานมาจากหะดีษแต่เขาจะบอกกับเราว่าอย่าทิ้งสิ่งที่ปู่ย่าตายายทำกันมาเพราะฉะนั้นในแนวทางที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการพยายามทำการด่าว่าอบูตอเลบก็ไม่ได้กล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แล้วท่านนบีก็ได้มีความเพียรพยายามแล้วก็เสียใจอย่างมากอัลเลาะห์ตะอาลาจึงได้บอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอินนะกะลาตะฮดีมันอะฮบับตวะลากินนัลลอฮะยะฮดีมันยะชาแท้จริงเจ้านั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะให้ความสำเร็จกับคนที่เจ้ารักได้ แต่อัลเลาะห์ตะอาลานั้นพระองค์จะเป็นผู้ที่ให้ฮิดายะห์ให้ความสำเร็จกับผู้ที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงประสงค์ตรงนี้หมายถึงฮิดายะห์เตาฟีกความสำเร็จนั้นมาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นบางครั้งไม่ว่าเราจะพยายามเท่าไหร่คนที่เราทำการดะอวะห์ทำการสอนเขาเนี่ยเขาก็ไม่ศรัทธา แต่หน้าที่ของเราคืออะไรฮะคืออายะห์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกกับท่านนบีว่าวะอินนะกะละตะฮดีอิลาซิรอติมุสตะกีมแท้จริงเจ้านั้นคือหน้าที่ของเจ้านั้นเป็นผู้ที่ให้ฮิดายะห์ให้การชี้นำไปสู่แนวทางที่เที่ยงตรง เพราะนั้นหน้าที่ของเราคือการสอนพี่น้อง เราสอนถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะยังรับจะรับแล้วหรือว่ายังไม่รับก็ตามหน้าที่ของเราคือทำการสอนส่วนความสำเร็จนั้นมาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีนูฮ์ทำการดะวะห์และลูกของท่านก็ไม่ได้ทำการตอบรับภรรยาของท่านก็ไม่ทำการตอบรับนบีลูตก็เช่นกันภรรยาของท่านไม่ได้ทำการตอบรับนบีอิบรอฮีมพ่อของท่านไม่ได้ทำการตอบรับเพราะฉะนั้นบางครั้งเราทำการดะวะห์ทำการเผยแพร่พยายามให้ฮิดายะห์พยายามชี้นำคนหนึ่งคนใดแล้วเขาไม่ยอมรับในหลักการเนี่ย ความสำเร็จให้เรารู้ว่ามาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราต้องไม่ทิ้งอิรชาดเราต้องไม่ทิ้งการชี้แนะซึ่งเป็นหน้าที่ของเราและในอายะนี้อัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสไว้ว่าวะยะฮดียะกุมซุนนะนัลลซีนะมินกับลิกุมพระองค์ทรงให้ทางนำ นะทรงให้ความสำเร็จนะพระองค์ทรงทำการชี้แนะพวกเจ้าซึ่งเป็นแบบอย่างเป็นแนวทางที่มาจากกลุ่มชนก่อนหน้าพวกเจ้า เหมือนกับกลุ่มชนก่อนหน้าพวกเจ้าเนี่ยก็ได้รับแนวทางแบบนี้เช่นกันวะยะตูบะอะลัยกุม อัลลอฮฺตะอาลาต้องการอธิบายให้กับพวกเจ้าต้องการที่จะ ชี้แนะให้ความสำเร็จกับพวกเจ้า และอัลลอฮฺตะอาลาก็มีความต้องการที่จะทำการเตาบัตตัวให้กับพวกเจ้าคือทำการอภัยให้กับพวกเจ้าวะยะตูบะอะลัยกุมและอัลลอฮฺตะอาลาต้องการที่จะอภัยให้กับพวกเจ้าวัลลอฮุอาลีมุนฮะกีมและอัลลอฮฺตะอาลานั้นพระองค์เป็นผู้ทรงรู้ เป็นผู้ทรงปรีชาญาณ เป็นผู้ทรงตัดสินอย่างเด็ดขาด เพราะฉะนั้นในอายะนี้นะพี่น้องจบท้ายด้วยคุณลักษณะสองคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการที่พระองค์นั้นอาลีมเป็นผู้ทรงรู้การที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นฮะกีมเป็นผู้ทรงปรีชาญาณเป็นผู้ทรงตัดสินอย่างเด็ดขาดคำว่าอาลีม บ่งบอกถึงซิฟัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คืออัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงรู้คำว่าฮะกีมบ่งบอกถึงเป็นนามชื่อของอัลลอฮฺตะอาลาฮะกีมและบ่งบอกถึงซิฟัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คืออัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นผู้ทรงปรีชาญาณ ผู้ทรงวางฮิกมะห์ผู้ทรงที่วางสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้อยู่ในตรงกับที่ของมันและเป็นผู้ทรงตัดสินอย่างเด็ดขาดนี่คือ อีกสองคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องเวลาที่เราได้เรียนรู้อายะฮ์กุรอานเนี่ยเราจะได้เรียนรู้คุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปด้วยแล้วก็เรียนรู้นามชื่อของอัลลอฮฺตะอาลาไปด้วยให้เราเอากฎเกณฑ์ที่บรรดาอุลามะอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ได้วางมาให้กับเราในการอีหม่านในการศรัทธาต่อคุณลักษณะและนามชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือทุกนามชื่อ ของอัลลอฮฺตะอาลาจะบ่งบอกถึงซิฟัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย เพราะฉะนั้นในเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าในหะดีษบทหนึ่งว่าอินนะลิลลาฮิติสอันวะติสอีนัสมันมันอัศฮะดะคลันญันนะห์แท้จริงสำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีอยู่99พระนามใครก็ตามที่ได้คำนวณนับปฏิบัติตามความหมายของนามชื่อทั้ง99นี้เนี่ยเขาได้เข้าสวรรค์ หมายความว่าคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอย่างน้อยมี99คุณลักษณะ เพราะนามชื่อของอัลลอฮฺตะอาลาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในหะดีษบทนี้เนี่ยแต่ไม่ได้หมาย99ไม่ได้หมายความว่านามชื่อของอัลลอฮฺตะอาลานั้นมีแค่99แต่ท่านนบีได้บอกว่า99พระนามนี้เนี่ยใครที่คำนวณนับ99พระนามของอัลลอฮฺตะอาลาอันนี้เนี่ยเขาจะ ได้เข้าสวรรค์คำนวณนับพร้อมความเข้าใจและปฏิบัติตามนามชื่อของอัลลอฮฺตะอาลาต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นซีฟัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากหะดีษบทนี้เนี่ยทำให้เราได้รู้ว่าซีฟัตของอัลลอฮฺตะอาลานั้นไม่ได้มีแค่20ซีฟัตแต่ซีฟัตของอัลลอฮฺตะอาลานั้นมีมากกว่า99ซีฟัตเหมือนดังที่นามชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีมากกว่า99พระนาม อัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสต่อไปว่าวัลลอฮุยูรีดูอัยยะตูบะอะลัยกุมวะยูรีดุลลซีนยัตตะบิอูนัชชะฮาวาตอันตะมีลูไมลันอะซีมาอัลลอฮฺตะอาลานั้นพระองค์ทรงมีความประสงค์มีความต้องการที่จะอัยยะตูบะอะลัยกุมที่จะ อภัยให้กับพวกเจ้า อายะก่อนหน้านี้เนี่ยพระองค์ก็ได้บอกว่าวะยะตูบะอะลัยกุมและพระองค์จะทรงอภัยให้กับพวกเจ้าแล้วในอายะนี้ติดกันเลยนะอัลลอฮฺตะอาลาได้ตรัสต่ออีกว่าวัลลอฮุยูรีดูอัยยะตูบะอะลัยกุมอัลลอฮฺตะอาลานั้นต้องการที่จะอภัยให้กับพวกเจ้า อาจจะมีคำถามว่าทำไมพระองค์ถึงได้กล่าวสองอายะนี้เนี่ยกล่าวถึงการเตาบะห์สองครั้งติดต่อกัน คำตอบที่หนึ่งก็คือเป็นการเตากีดเป็นการเน้นย้ำว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นพระองค์ทรงพร้อมที่จะอภัยให้กับเรานะถึงแม้ว่าบาปของเราเนี่ยจะมีมากมายก็ตามและประการที่สองพระองค์ต้องการที่จะเป็นจุดเริ่มต้นเป็นบทเริ่มต้นให้กับเราหรือว่าเป็นบทให้เราได้คิดก่อนที่พระองค์จะบอกกับเราว่าวะยูรีดุลลซีนยัตตะบิอูนัชชะฮาวาตอันตะมีลูไมลันอะซีมาและบรรดาผู้ที่ มีความต้องการจะปฏิบัติตามชะฮาวะห์ ปฏิบัติตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของพวกเขาเนี่ยเขาต้องการที่จะเอ็นเอียงไป ที่เป็นการเอ็นเอียงที่ยิ่งใหญ่มาก อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกกับเราว่าพระองค์ต้องการที่จะทรงอภัยให้กับเรา ต้องการจะทรงอภัยให้กับพวกเจ้าหมายความพระองค์พร้อมจะรับการเตาบัตตัวจากพวกเจ้า แต่บรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของพวกเขาเนี่ยชะฮาวะต เขาจะเอ็นเอียงไปอย่างที่เป็นการเอ็นเอียงที่ยิ่งใหญ่ เพราะนั้นพี่น้องฮะ ชะฮาวะอารมณ์ใฝ่ต่ำของเราเนี่ยมันจะพาเราไปสู่สองสิ่ง นะคือหนึ่งนะ ชะฮาวะที่มันนำพาเราไปสู่ ชุบุฮัต ความเคลือบแคลงความเคลือบแคลงในความเข้าใจศาสนา พอเวลาที่เราเอาอารมณ์ใฝ่ต่ำของเรานำหน้าเนี่ยในหลักการศาสนาของเราเนี่ยแล้วเราก็มีการปักธงในสิ่งที่เราปฏิบัติมาแล้วก็ไม่ยอมปฏิบัติตามแนวทางที่มันถูกต้องอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะให้เราเอ็นเอียงไปดังที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าฟะลัมมาซากูอะซากัลลอฮุกุลูบะฮุมดังนั้นเมื่อพวกเขาทั้งหลายได้เอ็นเอียงไป เอ็นเอียงไปหน่อยเดียวอะซากัลลอฮุกุลูบะฮุมอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะให้หัวใจของพวกเขาเนี่ยเอ็นเอียงหนักเข้าไปอีก การที่เราเริ่มต้นในการเอ็นเอียงพี่น้องฮะ บางครั้งเนี่ยเราคิดว่าเราเอ็นเอียงไปนิดเดียวหมายความว่าการที่เราไม่เอาตามแนวทางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเราก็เดินตามแนวทางที่เราต้องการ โดยที่อะไรฮะค้านกับแบบอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางมาให้กับเราอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่า วะยูรีดุลลซีนะยัตตะบิอูนะชชะฮวาตอันตะมีลูมัยลันอาซีมาและบรรดาผู้ที่ต้องการปฏิบัติตาม ชะฮวะของเขาอารมณ์ใฝ่ต่ำของเขาเนี่ย เขาก็จะมีการเอ็นเอียงไปอย่างยิ่งใหญ่มากเพราะฉะนั้นพี่น้องฮะชะฮวะในเรื่องของอะกีดะห์ในเรื่องของหลักการศรัทธาของเราแล้วก็ชะฮวะในเรื่องของอารมณ์ใฝ่ต่ำของเราในการทำความชั่ว เช่นกัน การที่เรามีอารมณ์ใฝ่ต่ำในการทำความชั่วเนี่ยบางครั้งเราบอกกับเราว่าเราจะเอ็นเอียงไปทำความชั่วเพียงแค่นิดเดียว อย่างเช่นในเรื่องของชะฮวะในเรื่องของเพศตรงข้ามบอกว่าเราต้องการที่จะ ทำความชั่วเพียงแค่นิดเดียวแต่อะไรอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าการเอ็นเอียงนั้นมันจะเอ็นเอียงไปอย่างยิ่งใหญ่และบรรดาผู้ที่ได้ปฏิบัติที่มีการเอ็นเอียงไปจากหลักการที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชะฮวะเรื่องอารมณ์ใฝ่ต่ำในเรื่องของ การปฏิบัติที่ผิดจากหลักการหรือในเรื่องของอะกีดะห์ในเรื่องการศรัทธาที่ผิดจากหลักการของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรื่องของอิบาดะห์ พระองค์ได้บอกว่าวะยูรีดุลลซีนะยัตตะบิอูนะชชะฮวาตอันตะมีลูมัยลันอาซีมาและบรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามหรือว่าเดินตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของเขาเนี่ยเขาก็จะเอ็นเอียงไปอย่างยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นพี่น้องฮะการเอ็นเอียงจากหลักการที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางมาเนี่ย มันจะพาเราเอ็นเอียงหนักขึ้นไปเรื่อยๆ และมันก็จะพาเราเบี้ยวจากหลักการที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางมาเรื่อยๆการที่เราจะต้องยึดมั่นในแนวทางที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางมาเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่เราควรตระหนักอย่างมากเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายเราเรียนอัลกุรอานเราได้เรียนหะดีษเราได้เรียนรู้เรื่องราวของศาสนาเพื่ออะไรครับพี่น้องเพื่อที่เราจะได้เอาหลักการต่างๆนั้นเนี่ยมาสู่การปฏิบัติ ส่วนการที่เราได้เรียนรู้แล้วการปฏิบัติของเราเนี่ยยังเป็นการปฏิบัติที่ตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของเราตามนับสู่ของเราตามสิ่งที่เราต้องการอยู่เนี่ยถือเป็นการปฏิบัติที่ ค้านกับแนวทางที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเรามาและมันก็จะพาเราเอ็นเอียงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้จาก สองอายะนี้นะที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกกับเรานะบ่งบอกให้เรารู้ว่าหนึ่งคำว่าอิรอดะห์คำว่าความประสงค์ของอัลเลาะห์ตะอาลานั้นมีทั้งอิรอดะห์เกานียะห์และก็อิรอดะห์ชะรอียะห์มีทั้งความประสงค์ของอัลเลาะห์ตะอาลาที่เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงกำหนดมานั่นคือความต้องการของพระองค์และอิรอดะห์ชะรอียะห์คือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงรักก็คือบทบัญญัติที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางมาให้กับเราประการที่สองคำว่าฮิดายะห์ทางนำการชี้ทางนำนั้นเป็นหน้าที่ของเราเป็นหน้าที่ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและผู้ที่เดินตามแนวทางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือบรรดาอุลามะและมุสลิมทุกคนมีหน้าที่ในการชี้แนะแนวทางส่วนฮิดายะห์ตอฟีกความสำเร็จนั้นมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นประการต่อมาก็คือ อัลลอฮ์คุณลักษณะและก็ซิฟัตของอัลลอฮ์ตะอาลาและก็นามชื่อของอัลลอฮ์ตะอาลานั้นทุกๆนามชื่อของอัลลอฮ์จะบ่งบอกถึงซิฟัตของพระองค์แสดงว่านามชื่อของอัลลอฮ์ซิฟัตของอัลลอฮ์ตะอาลานั้นไม่ได้มีแค่20แต่ซิฟัตของอัลลอฮ์ตะอาลานั้นมีมากกว่า20ซิฟัตแล้วก็มีมากกว่า99ซิฟัตเหมือนดังที่นามชื่อของอัลลอฮ์ตะอาลานั้นมีมากกว่า99พระนามวัลลอฮุยูรีดูอัยยะตูบะอะลัยกุมและอัลลอฮ์ตะอาลานั้นเป็นผู้ที่ทรง อยากจะให้เราทำการเตาบัตต่อพระองค์ประตูแห่งการเตาบัตนั้นเปิดอยู่เสมอนะพี่น้องและการเอ็นเอียงไปสู่แนวทางที่ไม่ถูกต้องเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำการแก้ไขตัวเรามาสู่แนวทางที่ถูกต้องที่เป็นแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือการปฏิบัติตามซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็หวังว่าเราจะเป็นผู้ที่ยัตตะบิอูนะนันกอลฟะ ยัสตะมิอูนัลกอลฟะยัตตะบิอูนะอัฮซะนะห์ได้ยินได้ฟังคำสอนและนำสิ่งที่ถูกต้องที่สุดไปสู่การปฏิบัติดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ให้กับพวกเราสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับกับรายการกุรอานทางนำชีวิตสำหรับวันนี้ก็วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.